มา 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 มาทางไข่มดแดงนี่ <laughs> มาหาเบิ่งมะม่วง มาหาเบิ่งไข่มดแดง มะม่วง ย่านตดโซดอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งห้างมดแดงนี่ เซียนแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ปลายไม้เพิ่นกา บ่เห็นของข่าวบ่แล่นจ้องจ้อยอยู่ฮะ โอ้ย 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 คอย คอย เฮ้ย มีไข่เด้อเฮ้ย โอ้ย บ่เอากระตาเข้ามา มะม่วง มะม่วง มะม่วงดกหลาย ซอยยำยาง คนลักไข่มดแดงพี่น้อง หลักฐานคาหูคาตา <laughs> สิพากันถูกจับกันในคลิปนี้แหละเด้อ <laughs> บุกรุก บุกรุก คือเห็ดปวกเนาะ อันนี้เนาะ มันคือเห็ดปวก แต่ไม่ใช่เห็ดปวก มะม่วง กระตาเพิ่นก็ได้ <laughs> มีแต่มดแดง จะมาแต่ไสเออพัด เออ ถีบจักรยานพัดบ่ได้ไปไส ลมหายแฮง มันตกให้ปลากินบ่ ไข่ใหญ่ เจ้าคือเห็นนั่น เจ้าคือเห็นหางมันวะ ข้อยคือบ่เห็นวะ ตามะขามขี้บ่ <laughs> บัดอยู่พุ้นบ่เห็น บัดอยู่ของเจ้าของบ่เห็น ภารกิจทางไข่มดแดง <laughs> หากินอ้อมๆ แอมๆ นี่ อาหารต่ำกับอาหารสูง อยู่ในที่เดียวกัน ป๊าด มดแดงกัดข้อย คัน เจ็บ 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 โอ้ หลายฮังเนาะต้นนี่เนาะ ใหญ่เฮ้ย ไข่ใหญ่ ถืกอยู่หน่อยนึง ซูม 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 ข้อยบอกให้เอากระต่านั้นมา <laughs> ย้วยลงเลยเฮ้ย ถืกอยู่ ถืกอยู่ อันนี้แม่จังแม่นฮังมดแดง วิธีแหย่ไข่มดแดงครับ <laughs> พี้ สองฮังอยู่ทางพี้เฮ้ย นี่เด้นี่ อันมันไข่กว่าตัวนั้นอยู่ บ่มีงาบัง <laughs> ถังไข่มดแดงครับ ถังไข่มดแดง มดกัดครับ มดกัด <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง ไผไปซื้อไข่มดแดงก็อย่าต่อเขาเด้อ <laughs> เอายากเอาซ่าแต่แท้ เขาขายหมกเท่าใดก็ซื้อเท่านั้นเด้อ ขอร้องเทวดา <laughs> ได้กินส่ำใดก็ส่ำ ป๊าด ข่าวเพิ่งเนื้อตกใส่ขี้ดิน เดี๋ยว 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 ถอยออกมาตั้งหลักดู ไปอันอวบอัน เอ้ย หนักครึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวปะ อันนั้นก็เคาะ เคาะให้มันลงก่อน แล้วจังตั้ง มันตั้งท่า เป็นแล้ว บาดนี้เป็นแล้ว มันกินยากกินซ่าปานใดพี่น้อง <laughs> กินอาหารสูงมาเนี่ย <laughs> สุดแขนเอื้อมแล้วนะ <laughs> โอ้ย อุตส่าห์ต่อจะมาขึ้นทั้งพีติล่ะ ฉันก็ขึ้นของอันนี้รถนี่ บ่เป็นหยังดอก มันขาหยุม มันบ่เข้าดอก <laughs> เก่งขาหยุมแล้วมันบ่เข้าดอก <laughs> เข้าไปในยักสีดฟินเหลอ <laughs> เสริมคอลลาเจน <laughs> ซูมครับซูม มีแต่ไข่ตึงๆ ไข่ตรงๆ โอ้ จังซี่แม่ จังพอเอาลูกเอาผัว
ตะกี้ได้จ้ะ
ตะกี้มันพอกำกา ติดตัว เต็มเครื่องคู่พี่น้อง ไข่มดแดง โอ้ย กัดค่อย ลักเอาผักหวานกันเด้อ เอาทั้งไข่มดแดง เอาทั้งผักหวาน คนอยู่ผู้เดียวมันในนี่แหละ มีแต่คนข่มเหงเหน็บเต็ง
ขี้เตะ
วันนี้คือบ่เอาซะ มีทั้งผักหวาน มีทั้งผักติ้ว มีทั้งไข่มดแดง ไม่ต้องไปไหน
ตายกลับที่นี่เหรอ
ตายกลับ ผักติ้วก็กำลังงาม พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้ให้พี่ให้น้องเข้ามาลักมาเล็มกิน ขั้นกองออมทิพย์กันยังบ่หวั่นว่าสิว่าว่า
เขาคน บ่ลักเด้อ เขาเด้อกลางเว็นน่ะเด้อ เขาลักแต่กลางคืน
บ่ ผู้นี้เอากลางเว็นเฮ็ดหยัง
กลางเว็นน่ะเอา บ่ได้ลัก อันนี้เจตนา
เจตนาคือ คนเจตนานี่ คดีนี่เต็มๆ นะ
บ่ได้จับ เขาอย่าจับเลยซุมื้อนี้
เนาะ
มีข้าวเลี้ยง
แม่ เอาตามสบายโลดซะ เอาให้มันเบิดโลด
เจ้าลักเจ้าเล็มแหละ เขาเจ้าลักของกันแล้วเขากินโลด เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่ ซุมื้อนี้คนถอยหลายๆ แล้ว
ไม่ใส่ขี้ถอย
หันหน้ามา ไข่มดแดง โอ้ ซาวขึ้นมา อือหือ แต่ไข่ตึงๆ อ๋อ ติดต่อได้ดอก 200 นี่เนาะ ถ้าไปขาย ซูมซูม ไข่มดแดง ผักหวาน ผักติ้ว ติ้วก็ยอดงามเนาะ ผักหวานค่อยงามขนาดพี่น้อง เพิ่นมาลัก
เขาบาปเท่าไหร่
ไปเอามา
มากินนำกัน
อ่าน มีทั้งผักติ๋ว ผักหวาน มีทั้งผักอีตู
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ เอาห้าวได้แต่งแปลงให้ละ
ผู้ใดเด้สิเป็นแบบ
เออ ผู้ใดเด้สิมาอั่นเอ็ดกับข้าวให้กินเด้แล้ว
บ่เล้าใจเขาว่า
แกงนัวสิบ่เล้าใจนะ มักเผ็ดเครือ อ้อ เจ้านี่
สิเอาเล้าส่ำใดวะ
สิเอาเล้าส่ำใด มักฮุง มักฮุงเฮิม มักฮุงเฮิม สามหน่วย ว่าสิตำมักฮุงสู่กินกะ หันๆ นี่นี่
อันอื่นงามหมด
มักพริกเครือก็อยู่ค่ะ พริกขี้หนูจะเข้าใจบ่
บ่ผ่านแต่มาเผ็ดเครือเพิ่นนี่แหละ
โอ้ย มันติแต่อันกินเม็ดเดียวเนอะ จนสมัคร อันมาดคออยู่ว่าซั่น ผู้ทางไตผู้
เฮ็ดเอาสิ
เออ อาจจะถุงส่ง <laughs> ข้อยอยากรู้ เสือมักเผ็ดใส่ถุงส่งพี่น้อง
ลองมึงดู
เออ ลองมึงจะแม่ โอ้ย มักพริก เสร็จสรรพในขั้นตอนเดียว พริกเกลือ ผักหวาน ผักติ๋ว
ผักอีตู
ผักอีตู พริกขี้หนู โอ้ อันซอนไข่มดแดงเนี่ย
บ่แซ่บให้มันรู้ไป
บ่แซ่บมันรู้ไป <laughs> เอาอย่างตาย <laughs> หม้อเนี่ย ให้เว้า <laughs> 1,000 ก็บ่อยากพอ <laughs> 1,000 ก็บ่อยากพอเด้อหม้อ
เอิ้นเทวดาฟ้าดินมา
เอิ้นมาเบิด ทั้งเทวดา ทั้งนางฟ้า กินของสูงมาแนวนี้แหละ แกงไข่มดแดงสู่กันกิน
โอ้โห นั่นน่ะก็เป็นป้าเป็นป้า
ผู้ทะมาผู้แย่ไข่มดแดง <laughs> เอามาแต่เฮือนพุ้น แกงเฮือนพุ้น มากินเฮือนนี้ อะ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ บักสลีค่อย
กุ๊กไก่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ผมเลิกเรียนครับ ผมเพิ่งเลิกเรียนครับ มาแต่โรงเรียนครับ อันนี้ก็แกงไข่มดแดง อันนี้ของพี่ดีมนะเนี่ย เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย แกงไข่มดแดงใส่ผักติ้ว ผักหวาน พริกหลอ ผักติ้ว ผักติ้ว พี่ดีมพูดผักติ้ว
ผักติ้ว
ผักติ้ว แกงไข่มดแดง ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่ อ่ะ พูดผักอีตู่สิ
ผักอีตู่
ผักติ้ว
ผักอีตู่
ผักติ้ว
ผักตู่
ผักอีตู่
ไก่ติ้ว
เออ ผักอีตู่ ผักหวาน อ่ะ ผักหวานด้วย
ผักหวาน
มาเด้อ มากินข้าวเด้อพี่น้อง แซ่บๆ วัตถุดิบอยู่ในสวนเฮานี่ละ <laughs> กูว่าสิได้ว่าติ <laughs> กูว่าสิได้ ฝากบอกไผไปซื้อไข่มดแดงกัน บ่ต้องต่อเพิ่นเด้อ <laughs> ขาย 50 แล้วจ่าย 100 โลด <laughs> มา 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 ไข่มดแดง พี่น้อง แซ่บๆ โยม รู้เลยว่า มันหายังลำบาก
อยู่ในถ้วยเขาก็ว่าแซ่บอยู่แล้วเหรอแม่เอ้ย
เอามันแซ่บอีหลีนะ
เบิ่งหาข้อความใหม่อีกแม่แรกนะ
ค่อยนี่ส่งไป แซ่บแซ่บแซ่บ
ของเล่นด้วยเหรอ
มา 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 แซ่บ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  วัตถุดิบจากธรรมชาติ เราคัดสรรเอง <laughs> กินหน่อยแซ่บหน่อย กินหลายแซ่บหลาย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ผมเลิกเรียนครับ ผมเพิ่งเลิกเรียนครับ มาแต่โรงเรียนครับ สวัสดีครับก่อน ดีครับ